ตอนนี้เราจะทำแกงเห็ดนะคะ ผักรวมนี่คือใบยะนางของเราเราจะเด็ดเอาเยอะๆเลย <laughs> แกงแกง อันไหนแก่นะลูกเนี่ย ตัดเลยเนี่ยขามัน อันไหนเนี่ยขาแกะตัดออก อันไหนดำๆอันนี้เป็นแกงเห็ดวันนี้นะคะ
ให้โลดสามอย่าง
นี่ ใบย่านางผักหวานผักใบแมงลักอยู่ตรงนู้นนะคะ หอมหอมผักอีตูจ้ะ
จะเป็นล้าง
เดี๋ยวทุกอย่างยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือแซ่บไหมค่ะ ติดครัวเรือนจะแกงจะอ่อมจะตำแซ่บสุด อันนี้ใบยะนางที่อยู่ในบ้านของเราที่ไปเก็บนะคะ เราจะเอาข้นคลักเลยเห็นไหมคะ ปั่นนะคะ จะใส่เครื่องแกงเลยค่ะ มีพริกตำตะไคร้ทุบแค่นั้นค่ะ อันนี้เราแกงใส่แซ่บไหมนะคะ เดี๋ยวจะมีสูตรสูตรอ่อมแกงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ
หลายๆเลย ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ แล้วก็เกลือตัดนิดนึงค่ะ ร้อยเขาเดือดก่อนนะคะ เรามาเติมทุกอย่างลงไป นี่เราจะใส่เห็ดลงไปค่ะ โอ้ผักหวานอ่อนอัวลัว ดู โอ้ เป็นจะแซ่บพี่น้อง เอาเอาเอาทีนี้เติมผักที่เหลือค่ะ
แมงลัก
ใบแมงลัก
ผักชะอม
ชะอมค่ะ คุณ ผักเอ่อชะอมก็คือผักขาแล้วก็ใบอีตูด้วยจ้าเด้อ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงของเราวันนี้ก็คือแกงเห็ดเราไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่ใส่หน่อไม้ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น นึกอยากกินอย่างนี้ นี่ค่ะ ใครอยากจะได้สูตรง่ายๆ อร่อยนะคะ พร้อมความแซ่บของปลาร้าไหม โอ้ยลุงชำนาญทะลิตนเนี่ยลุงชำนาญข้าวเข้าคอเข้าปากแล้วก็ต่อคายออกมา อืมแซ่บแล้วพี่น้องกินน้ำข้าวน้ำพีน้ำน่องแซ่บแซ่บ เนาะ
เพื่อนสิงขมอง
เอาที่ใส่เนื้อ
นั่งอยู่ บ่มีเพื่อนสิงขมอง
รสจาริตนแต่ข้าวเข้าปากแล้วต้องคายออกมาทำไม ค่อยถ่ายไม่ทันไง หวกคือแซ่บเถอะวะ
ไปกินข้าวไหม
อืมแซ่บ
คุณจอนกินไหมหมกห่วง
อืม
เดี๋ยว
เราส่งเขาไม่กินนะไอ้
อืม
อะไรนะ
ปลาทู
ทำด้วยทำด้วย
อ๋อปลาทูเอาแช่แล้ว
ทำไมไม่กิน
มันไม่ได้อุ่นอ่ะไม่ไม่ได้อุ่น
เด็กจะได้กินด้วย
มันแห้งแล้วไอ้คือ
แมงก้องแขนสมัยน้อยๆไปสอนแล้วก็กิน อันนี้ค่ะ ไม่ใช่ปิงนะ ไม่ใช่ปิงนะ อืม
เนี่ย
เออคิดมา
มันแมงกี่ตัว
โอ้ยว้าวยำยาก เป็นกาก
บ่แข็งเลย
แข็งมากันนะ
อันนี้แมงตับเต่า
กินได้ปะ
กินได้
เดี๋ยวค่อยกินก๋วยจั๊บ ป่ะ